ดังครับต่อไปเป็นเรื่องข่าวดังของเดือนมิถุนาอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกระแสคู่จิ้นนุกปายต้องบอกว่าเกิดคู่จิ้นแห่งประวัติศาสตร์นะครับในวงการบันเทิงไทยคู้ครับครับตอนแรกก็สงสัยว่าน้องนุ๊กน้องปายเนี่ยทำไมถึงโด่งดังขนาดนี้นะฮะในวันที่9มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับได้มีการนะฮะโพสต์เพลงนะครับรักนัด แวันเพียงพริบตาเดียวครับคนดูเข้ามา58ล้านวิวโอ้ยที่พี่ที่พี่เล่าข่าวแปะแส่ข่าวครับเป็นไงเท่าไหร่มีคนดู66ล้าน66ล้านเหรอ66ล้านเหรอ66คนคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า เป็นคู่ที่น่ารักด้วยความเป็นธรรมชาติของน้องทั้งสองคนนะครับน้องนุกธนาโดนกับน้องปายหรือปายปายโอริโอหรือปายฉัดนภานะครับ,บโอ้โหบอกเลยฮะปามีคอนเสิร์ตที่ไหนบัตรหมดเกลี้ยงภายในพริบตาจริงๆเอาละเพลงวันนี้เอเอ,เอผมเข้าไปติดตามติกตอกตเขาคุณผู้ชมครับต้องถามให้ได้ว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันจริงหรือหรือว่าคุณเป็นแฟนกันต้องถามแล้วได้ไหมได้ไหมถามยังถามได้ไหมเอาเบอร์ไปแล้วนี่เอาเบอร์ไปแล้วนี่เอาเบอร์ไปแล้วเออเบอร์ไปแล้วมา มาฮะสวัสดีครับโอ้ยอยู่คู่กันด้วยสวัสดีครับสวัสดีค่ะนุกค่ะนุ๊กค่ะนุชื่อนุ๊กมากับนุ๊กแล้วก็มากับปาไปายค่ะปายค่ะนุชื่อปายมากับปายแล้วก็กับนุ๊กสวัสดีครับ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 ทำไมทไมเขาทำแล้วหน้าเล้ากว่าเราทับทิมโอ้สวัสดีป้าดูครับสวัสดีพี่ดู เป็นมุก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 อะไรเลยหน้าตาดูหน้าตาเขาดินี่เขาเขาสรุปชื่อกิ๊กนี่จ้าอ๋อพี่กิ๊กอพี่กิ๊กอะจำได้หรือเปล่าฮะพี่กิ๊กอะจำได้หรือเปล่าอืมผมจำไมได้หรือเปล่าน้องนุ้น้องไปพี่ได้ยินว่าพี่ได้ยินว่าพี่สิงห์เขาเนี่ยเจ้าของค่ายเนี่ยเขาไปเที่ยวไม่ใช่เหรอแล้วตอนแรกเห็นว่าจะไปเที่ยวเล่วไม่นุ้ไม่ไปอ๋อจริงๆแล้วจะได้ไปเที่ยวครับ พี่สิงห์จะพาไปเที่ยววันที่วันที่หนึ่งวันที่สองกลับวันที่สามแล้วทีนี้เขาเขาไม่สบายเมื่อวานเมื่อวานก็เลยก็เลยเออก็ต้องอยู่ดูแลเขาอะครับอยก่ดูแลอยู่ดูแลเฮ้ยคุณโอเวอร์มากเลยคือน้องเขาไม่สบายก็ปล่อยเขานอนแต่คุณไปดูแลแล้วเขาจะหายเหรอคุณจบหมอเลยไงไม่คุณจบหมอพี่พี่นะเอาคำถามเด็ดเลยพี่ไปดูในติ๊กต็อกเห็นเราสองคนนะ ตอนแรกก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงดังทำไมคนถึงอยากให้เราสองคนจิ้นกันเราดูแบบดูธรรมชาติดูน่ารักคือดูไม่แสดงอะเอาจริงงั้นพี่ถามตรงไปตรงมาเลยครับเป็นแฟนกันจริงป่าเป็นแฟนกันป่าอย่าให้ถึงขั้นใช้เท้าอย่าถึงขั้นใช้เท้าสะกิดกันเลยลูกเอ้ไหลรับใช้ไหลรับเมื่อกี้เดี๋ยวัเดี๋ยวมัตบได้ปากเลยเป็นแฟนกันป่าเป็นแฟนกันป่าถามจริง ก็ตอนนี้เป็นเพื่อนกันครับอ๋อตอนนี้เพื่อนกันครับพี่ไม่เชื่ออีกอีกสักหน่อยไม่แน่ครับไอ้ยะพี่พี่ไม่เชื่อถ้าคนที่ไม่รักกันนะถ้าไม่ได้รักกันนะเวลาจ้องตากันมันจะไม่เขินเออลองดูลองจ้องคือถ้าคนที่ไม่รักกันเนี่ยสมมติถ้าพี่ไม่ได้รักกับพี่แป๊ะพี่จ้องตาพี่แป๊ะพี่ไม่เขินแต่ถ้าเราสองคนเนี่ยถ้ารักกันคือคนจ้องตากันมันต้องเขินเขินไหมลองดูเอาลองดูสิบวินาทีลองดูพร้อมไหมน้องนุน้องปายนุบ สิบพีนากีพร้อมจ้องตานะห้ามหลบตานี่แฟนขับก็ดูอยู่นะพร้อมจ้องตาครับไปจ้องตาครับสิบเก้าผมว่าหยิ่งจีิงหรอน่ะผมว่าหยิ่งไหนี้ไปดูเอ้ยพี่พอแล้วพอแล้ว ดูลักษณะเนี่ยคุณคุณน้องผู้ชายในยนกนกน้องนุกน้องนุกนี่นะโอเคน้องนุกแต่ลักษณะน้องปลายเหมือนระเกียร์น้องนกพี่ดูพี่ดูก็พูดไปแล้วพี่ดูผมชื่อผม่งมพกิ๊กครับปีแล้วก็มากับแป้งน้องนุ๊กน้องนุายวันนี้มีแฟนคลับเนี่ยอยากถามอะไรน้องนุกน้องปลายเต็มเลยใช่ไหมฮะป๋าวันนี้ป๋ามีคำถามเยอะเลย เขาบอกว่าคุณปุ so ้มปุ้ยนะครับเขาถามมาว่าปีใหม่ที่ผ่านมาน้องนุ้งนังปายบอกให้กําลังใจกันอย่างไรบ้างคะจากน้องคุณปุ้มปุ้ยจากพี่ปุ้มปุ้ยครับอปีใหม่ที่ผ่านมาคุณให้กําลังใจผมยังไงอ่ะก็ให้ให้กําลังใจในในทุกเรื่องรา้วที่เจอครับปีปีปีที่แล้วถือเป็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเราทั้งสองคนเลยก็เป็นการก็เราผ่านมาด้วยกันแล้วครับ <c oughs> เป็นห่วงแค่เรื่องเดียว <c oughs> เรื่องของปีใหม่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของพวกเราเฉยๆครับเราให้กำลังใจก็ส่วนส่วนส่วนตัวนุกเองนุกก็จริงๆแล้วพวกเราทั้งสองคนจะรู้กันดีว่าพวกเราให้กําลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเราก็มันก็ให้กําลังใจกันมาเดิมครับแต่ว่ายิ่งมากกว่าเดิมมากทวีคูณขึ้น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 นองนุกเป็นห่วงอะไรในตัวน้องไปในในปีเนี้ยในปีใหม่เนี้ยมีอะไรอยากจะบอกบว่าเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง ก็ก็เหมือนกันกลับไปครับเรื่องเรื่องสุขภาพเพราะว่าพวกเราต่างคนต่างทํางานก็เรื่องสุขภาพนี่นะครับเป็นใหญ่มากๆเลยครับน้องไปล่ะบีเป็นห่วงอะไรน้องนุ๊กเขาไหมอยากให้สมมติอยากเป็นห่วงเรื่องอยากให้เขาแก้ไขพักผ่อนเยอะๆหรือว่าต้องกินเยอะๆอะไรเป็นห่วงเรื่องอะไรก็บอกเสร็จไหมบอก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 พี่สีไปถ้าเป็นห่วงถ้าไม่เล่นพี่บีอะไรก็คุณก็บอกคุณคุณก็บอกพี่บีไปสิเขาพี่บีเขาอยู่ซี เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวปีเดี๋ยวโอ๊ยทินก็บอกวิธีไปเลยว่าเออที่คุณสิ่งสิ่งที่คุณเป็นห่วงผมอย่างเป็นห่วงอะไรในตัวเพราะว่าผมเจ้าชู้ก็บอกพี่เข้าไปก็เรื่องการอาบน้ําแต่งตัวเนี่ยครับเต้าสลักครับเป็นคนช้าครับคนอื่นรอหมดครับวันนั้นผมกับออสเตรฟัดนั่งรอนุกธนาดนแต่งตัวประมาณสามสิบนาทีครับนุกเหรอที่ไม่เทเหรอนุกกเหรอทำไมนุกผู้ชายน่าจะเร็วกว่าเปล่าทำไมนุกเป็นคนที่ สะอาดครับพี en> ่ต้องล้างทุกซอกทุกมุมให้มันหมดจดซอกไหนที่คุณล้างมากที่สุดครับอ๋อคุณล้างทุกซอกทูผมอยากรู้ว่าซอกไหนของคุณครับที่คุณล้างมากที่สุดมัตอบได้ไหมพี่ในนี้ันแล้วแต่นุ๊กอ่ะแล้วแต่นุ๊กอับแฟนคลับก็ดูอยู่อ่ะโอแล้วแต่นุ๊กอ่ะโอเคมีแฟนลับคนต่อมานะถามว่าคุณพันนราเลิศวงษาถามว่า เวลาห่างกันหรืออีกคนนึงกลับบ้านแบบว่าคิดถึงกันไหมเแบบวลา,แบบาคิดถึงกันเนี่ยวิดีโอคอลหรือแชทหากันคบพี่อืมอ๋อเวลาห่างกันก็คิดถึงครับคิดถึงมากคิดถึงมากเพราะว่าส่วนมากเราก็เวลาเราไปไหนเราไปด้วยกันถูกไหมับอ่าเพราะว่าผมก็จะไปกับเขาเพราะว่าผมไม่มีรถผมอาศัยรถก็ไปสวยไอ้เราคิดว่าแบบคิดถึงเขาแม่อยู่ด้วยกันเพราะวคาดถึงแล้ววิดีโอคอลไหมหรือว่าใช้แชทครับก็ กล้าพูดเลยว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงมากนะครับเวลาเวลาห่างเวลาห่างเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะนอนด้วยกันนอนนอนบ้านหลังด้วกันเออไปถึงขั้นบอเล้แล้วคุณเวลาคิดถึงคุณใช้ใช้แชทหาหรือว่าคุณใช้วิดีโอคอลเราเข้ากันสิท่าทาครับแล้วก็จะทําทีเป็นโทรหาเฮ้ยทำอะไรวะอ่าคุณเ่ะคุณลหรคุณลหะอคุณลหะ คุณหมดที่จะพูดอะไรลงไปแล้วคิดถึงผมไหมนี่ถามจริงนะอะเจอครับคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงน้องนุ๊กไหมไปคิดถึงก็คิดถึงเพื่อนที่อยู่นี่แหละครับคิดถึงทุกคนปากแข็งเพื่อนนุกนะต้องเดินเลยนี่นี่ถามจริงนะเยอยู่ด้วยกันเคยทะเลาะกันไหมเคยทะเลาะกันไหมเคยงอนไหมเคยงอนกันไหมเคยเคยครับเคยครับใครงอใครก่อนก็ใครวะบอกบอก ใครงอบอกพี่ดูไปสิอีกเก๊กไม่คือใครขี้งอนเหมือนกันใครขี้งอนน่ะคุณนุ๊กไปไปขี้งอนไหมหรือว่าคุณขี้งอนกว่าแต่ตอบที่ก็ทั้งสองแล้วกันครับถ้าเกิดตอบว่าเขาขี้งอนเดี๋ยวผมได้เดินกลับบ้านเออผมครอคุณไม่มีรถเวลาเขางอนเขาเขาเป็นยังไงนุ๊กเวลาเวลาน้องปายเขางอนเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาก็ อันเฮ้ยอันมันจะอันมยนตกลาได้เลยอันเนี่ยเขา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 จะหน้าบึ้งครับเขาจะหน้าบึ้งแล้วก็จะตาแข็งอ่าหน้าบึ้งเขาจะหน้าบึ้งเขาก็จะตาแข็งครับพี่เคยอ่านในพี่เคยอ่านในสัมภาษณ์ของนุกว่าผู้หญิงในสเปคของน้องนุกคือเป็นต้องเป็นผู้หญิงแบบเงียบเงียบนิ่งนิ่งไปเาเป็นอย่างนั้นไหมก็ ไปก็เป็นแบบนี้ครับไปก็เป็นเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆเงียบเหรอคุณก็เงียบแหละถ้าเวลาอยู่กับผมคุณก็อาจจะไม่เงียบนี่อาจจะพูดเสียงดังร้องเสียงดังหน่อยแน่แน่คนด่าเหรอโอเคคำถามหนึ่งของคุณน้ำทิพย์สมพักดีคุณน้ำทิพย์สมพักดีถามว่าทั้งคู่ชอบอวัยวะส่วนไหนของกันและกันมากที่สุดเอาเอาละเอาละอ้าวคุณไปก่อนคุณไป คุณชอบเอวเยว่าส่วนไหนของเขามากที่สุดอาจจะเป็นแววตาครับแววตาแววตาเขาไม่ยังไงครับคุณถึงได้รู้สึกว่าชอบที่สุดดูการ์ลอนดีครับดูที่ใช่ไหมถ้าถ้าเขาพูดเรก็องนี้เขาเขาจะเริ่มงอนผมแล้วเขาก็จะว่าผมกะร์ลอนแล้วก็แล้วก็แล้วก็เจ้าชู้ออแล้วเป็นไหมเราเป็นอย่างนั้นไหมนุ๊กเป็นอย่างนั้นไหมจริงไม่เป็นเลยหญิงเสียงไม่สูงเลยไม่ถามจริงเขาเขาดูอุ้ย เขาเจ้าชู้คือเวลาเขาเขาจีบหญิงหรืออะไรเงี้ยเหรอแบบเขาจีบหญิงเหรอเขาขอเบอร์เขาขอแอดไลน์หรือไงหรือว่าอะไรครับคนนี้ตอบที่เขาที่เขาถามคุณนั่นน่ะที่เขาถามคุณไม่ถามน้องไปถามน้องไปถามต้องไปที่บอกว่าเจ้าชู้กันล่อนเนี่ยเขาเขาไงเขาเออก็เขาไม่อาจจะไม่ได้จีบเองเขาเขาใช้เพื่อนมี กัะร่อนจริงถ้าใช้เพื่อนนี่กันร <t <t ่อนจริงนะผมบอกให้นะนี้ครับคุณชอบเอาวัยวะส่วนไหนของปลายที่สุดครับนุกชอบตรงตรงคอเขาครับคอทาไมครับมันมันโชว์โชว์ไม่ได้ไหนครมันอ๋อมันมันนิ่มมันนิ่มครับแล้วมันก็ขาวเลยอ๋อ ข้าพุทธิี่คอนนิ่มและขาวคุณในในั<ม>้น,นผมชอบคุณมากเลย <laughs> คุณมีหลวงพ่อสักองค์ไหมให้ผมใ <laughs> คร <ณ S 2> ไปทำไรได้ไหมครับผมชอบ <laughs> ผมชอบทุกคนอารมณ์นี้ผมชอบ <laughs> เออชอบผู้หญิงที่คอขาวและนิ่ม <laughs> เออพึ่งได้ยินเป็นคนแรกป๋าป๋าป๋าอะไรฮะพี่สีพี่สีไม่ก็มีเสน่ห์ไอ้ที่ผมที่ผมไม่ได้ถามนี่นะผมกำลังนั่งดูยอดไล์อยู่ตอนนี้ทำไมฮะยอดเนี่ยยอดวิวยอดวิวเนี่ยฮะยอดวิวเนี่ย c สิบจุดเก้า k ครับสิบ k แล้วคุณตอนนี้แฟนคลับของคุณดูรายการเราอยู่เยอะมากมายเลยนะฮะครับคุณอวยพรปีใหม่ได้ไหมคุณน้องนุ๊กก่อนก็ได้ครับอวยพรปีใหม่ตอนนี้มีแฟนๆเนี่ยแฟนคลับเนี่ยเขารอตั้งแต่เบรกแรกเลยอยากดูเ้องไป อาเชิญน้องนุก่อนเลยครับโอเคครับก็สวัสดีครับผมนุ่ธนุครับผมเสลเป็นจากสังกัดค่ายสีมิวสิกนะฮะก็อยากจะมาอวยพรมีใหม่ให้พี่นุเยียกับพี่พีเอฟซีทุกคนนะครับผมก็ขอให้พี่เอฟซีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมในปีนี้นะครับขอให้มีขอให้มีเงินมากๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยคิดสุดนายคอยสมดังปราถนาแล้วก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะครับขอให้มีความสุขมากใน ปีนี้นะครับผมโอ้น่ารักมากน้องปายค่ะน้องปลายครับน้องนะน้องปายนะน้องปายค่ะน้องปายครับเชิญสวัสดีครับผมไปายปาริโอจากสังกัดสังกัดค่ายสิงห์เรคคอร์ดครับก็อ, <c oughs> อะไรในเวลาดิถีขึ้นปีใหม่ <c oughs> ปีนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีแต่ความสุขนะครับเป็นปีแห่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดทั้งปีตลอดไปเลยนะครับก็เป็นกําลังใจให้กับทุกเรื่องเรื่องรายๆก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในปีใหม่นะครับน่ารักจังเลย แฟนลับแฟนข,ข,ขับเขาขอมาว่าแฟนขับเขาขอมาว่าว่าอะไรฮะน้องนุกน๊กน้องเอ่อพี่นุ๊กพี่ปลายหอมแก้มกันได้ไหมคะ <c oughs> <c oughs> กล้าหรือเปล่าไม่กล้าก็ไม่เป็นไรออหอมแก้มกันได้ไหมคะเอาเอาเอาตรงนะครับไอ,อ้หอมมัน,ม,นมันอาจจะได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดหอมไปแล้วรับรองว่า จบไลน์นี้ปั๊บแม่เขาโทรมาเอาคาดองนะผมนะพูดในใจของผมขอขอกคุณมากนะครับลุกขอ้คไปนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ครับโอ้ยถึงแม่เข้างล่าักน่ารักเป็นเพื่อนกัน ผมอยากจะบอกว่านอกจากน้องเขาหน้ารักแล้วน้องเขาทายอดวิวสูงสุดเท่กับพวกเราเลยครับในแต่ลรายการมาโอ้โหก็ต้องบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเขามีความน่ารักมีความเป็นธรรมชาติแบบนี้ทั้งคู่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่แฟนคลับชอบผมดูผมยังชอบเลยต้องยอมรับว่าแฟนคลับเขาเยอะจริงๆนะพี่ไม่ถามอะไรเลยเมื่อกี้เลยพี่ก็ผมก็ดูยอดวิวอยู่เมื่อกี้ตื่น